สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่GORRADA Channel วันนี้เราจะมาสอนใช้ Adalo ทำการ Login สองรูปแบบที่เราได้มีการลองใช้มา ซึ่งจะมีทั้งที่เป็นรูปแบบการใช้อีเมลในการ Login และ Username ในการ Login ซึ่งการใช้ Username เนี่ยในการ Login เนี่ยส่วนใหญ่คนน่าจะไม่ค่อยได้ลองใช้หรือไม่รู้สักเท่าไหร่ ว่ามันสามารถทำได้ด้วยใน Adalo ซึ่งฟีเจอร์นี้เราได้มีการลองเล่นแล้วค้นพบขึ้นมา อันนี้เราก็เปิดจอของ Adalo ขึ้นมาแล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลอง preview ให้ทุกคนดู เดี๋ยวเราขอทำการเพิ่มในส่วนของ Database ขึ้นมาก่อนเป็นผู้ใช้ หนึ่ง คน ซึ่งเราจะ add user เลย เดี๋ยวเราจะใช้เป็นอีเมลของเรา แบบนี้เลย หนึ่ง หนึ่งชุดจะเป็นอีเมล รหัสผ่านเราจะใช้เป็นแค่ตัวเลข ห้า หลัก แล้วก็ username โอเค กด save เดี๋ยวเราจะลองทำการเข้าสู่ระบบโดยใช้อีเมลในการเข้าสู่ระบบก่อน กด preview ซึ่งวิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยทุกคน ซึ่งหน้านี้จะเป็นการ Login ด้วย username แล้วก็หน้านี้จะเป็นการ Login ด้วยอีเมล เราลองเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลดูก่อน นี่ เราก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้แล้ว เดี๋ยวเราลองไปเข้าสู่ระบบด้วยชื่อผู้ใช้กัน ชื่อผู้ใช้ก็จะเป็น ไอ เอ็ม คิว สามสามหนึ่งหนึ่งแปด โอเค จากนั้นลองกดเข้าสู่ระบบ นี่ ซึ่งก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้แบบปกติเหมือนใช้อีเมลเลย ซึ่งข้อดีก็คือสามารถทำให้แอปพลิเคชันของเราหรือระบบสมาชิกที่อยู่ภายในแอปเนี่ยสามารถ Login โดยใช้แค่เบอร์โทรและรหัสผ่านได้ ซึ่งจะดีมากสำหรับคนที่ทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับร้านอาหารระบบสมาชิกหรือคอร์สเรียน ซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าแอปเปล่าที่เราจัดเตรียมขึ้นมาเนาะ จะมี สาม หน้าเราทำขึ้นมา ตรงนี้เราจะขอเปลี่ยนจาก Sign up เนี่ย ให้กลายเป็น Login Username และในส่วนของ Login เราจะเปลี่ยนเป็น Login Email แบบนี้เลยนะ ทั้งสองอัน เราจะเปลี่ยนชื่อแบบนี้ ซึ่งในส่วนของหน้า Home ก็เป็น Home แบบปกติอย่างนี้เลย ปกติแล้วอ่ะเวลาเราทำการ Login อ่ะ เราจะต้องใช้ฟอร์มแบบนี้ใช่ไหมที่ระบบเขาจะ generate มาให้เรา ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มันจะบังคับให้ใช้เฉพาะอีเมลเท่านั้น เราเลยจะใช้สิ่งที่เรียกว่า input หรือ component text input จากนั้นนำ text input มาวาง เดี๋ยวเราจะขอปรับให้ได้องศาประมาณนี้ จากนั้นในส่วนของ type อันนี้เราจะทำแบบ username ก่อนนะ ซึ่งส่วนของ username เนี่ย เราจะใช้เป็น lowercase ซึ่งจะเป็นตัวหนังสือแบบเล็กไม่มีพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ไม่รองรับอักขระที่เป็นอักขระอื่นนอกจากตัวหนังสือด้วย ตรงนี้เราจะเขียนว่าชื่อผู้ใช้ ในส่วนของ text field ด้านบนเนี่ยอย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะ อันนี้เราเขียนว่าผู้ใช้ แล้วก็กด alternate ค้างไว้แล้วลาก input ลงมาเลย ตรงนี้เราจะเขียนว่ารหัสผ่าน เปลี่ยนจาก lowercase ให้กลายเป็น password ตรงนี้เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวทำการเพิ่มปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่ม จากนั้นทำปุ่มให้มันพอดีกับ input เนาะ อันนี้เราทำคร่าวๆก่อน ปุ่มนี้เราจะใช้เป็นเข้าสู่ระบบ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการสร้างอีกปุ่มหนึ่งขึ้นมา ปุ่มนี้เราจะใช้เป็นปุ่มสำหรับการเข้าสู่ระบบด้วยอีเมล แล้ว Action เนี่ยเราจะเลือกให้มันลิงก์ไปยังหน้าที่เขียนว่า Login ด้วยอีเมล ถ้ากดตรงนี้มันก็จะเด้งมาหน้านี้ สีเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสีก่อน โอเค เดี๋ยวเอาไอคอนออกเนาะ แล้วเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสีพื้นหลัง ให้มันเป็นสีเข้มหน่อย จะได้ดูง่ายๆ โอเค จากนั้นเมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เรามาที่ปุ่มเข้าสู่ระบบ เราทำการสร้าง action ขึ้นมาหนึ่ง action โดย action นี้จะต้องอยู่ที่หมวดหมู่ของ more และจะอยู่ที่ user login เราจะใช้เป็น login ในส่วนของ type login เนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็น username ซึ่งถ้าเป็นแบบฟอร์มแบบเดิมที่ระบบให้เราใช้ฟอร์มเนี่ย มันจะ submit หรือ login ต่างๆเนี่ยได้ด้วยการใช้อีเมลเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเราใช้ฟอร์มที่เราสร้างด้วย input ของเราเอง เราจะสามารถใช้ username ได้ ซึ่งอันนี้มีประโยชน์มาก เดี๋ยวเราเลือกเป็น username ในส่วนของ username เนี่ย เราจะเลือก field มาจาก field ที่มีชื่อว่า other component แล้วเลือกที่ผู้ใช้ ในส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นของรหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยเรายังไม่ได้ทำการตั้งชื่อเนาะเราคลิกที่ตรงนี้ก่อน ตั้งชื่อตรงนี้ให้กลายเป็นรหัสผ่าน กด done หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของ password เราจะทำการเปลี่ยน other component เนี่ยให้กลายเป็นรหัสผ่าน กด done จากนั้นสร้าง action link แล้วลิงก์ไปที่หน้า home อันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นหนึ่งกระบวนการและ เดี๋ยวเราคัดลอกตรงนี้เลย คลุมดำทั้งหมด alternate ค้างแล้วลาก ซึ่งหน้านี้เราจะให้เป็นการ Login ด้วยอีเมลในการเข้าสู่ระบบนะ เราก็จะใช้เป็นอีเมล Login ซึ่งข้างบนเนี่ยเราจะเปลี่ยนจาก lowercase ให้กลายเป็นอีเมล และ text field เราจะเขียนว่าอีเมล รหัสผ่านเหมือนเดิม ตรงนี้เราจะเขียนว่ารหัสเมลเพื่อจะได้จำง่ายๆระหว่างสองหน้านี้เนาะ เมื่อเราทำสองส่วนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราลบปุ่มนี้ออก แล้วทำการคลิกที่ปุ่มนี้ แล้วลากเฉพาะปุ่มนี้มาวางไว้ใหม่ทีหนึ่ง จากนั้นลบ action ที่มีชื่อว่า Login ออก แล้วเพิ่ม action Login เข้าไปใหม่ ซึ่งเราจะทำการเคลียร์ field ข้อมูล Data เก่าที่เคยมีอยู่ในหน้าก่อน ที่ติดมากับระบบออก ซึ่งนี้ type เราใช้เป็นอีเมล ในส่วนของอีเมล เราเปลี่ยน other ให้กลายเป็นอีเมล แล้วก็ password เราก็เลือกที่รหัสเมล จากนั้นกด done ลิงก์เราลิงก์ไปหน้า Home อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลด้านล่างเนี่ย ให้กลายเป็นเข้าสู่ระบบด้วยชื่อผู้ใช้ จากนั้นในส่วนของลิงก์เราจะลิงก์ไปที่หน้า Login Username กด Done เดี๋ยวเราทำการเพิ่ม text เพื่อมาแสดงผลหน่อยละกันว่า โอเคทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นตัวหนังสือง่ายๆเนาะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราทำการเพิ่มปุ่มสำหรับ Log Out ด้วยเพื่อที่จะได้ทดสอบทั้ง สอง ฟีเจอร์เลยว่า Login ด้วยอีเมลและ Username เนี่ยมันสามารถใช้งานได้หรือเปล่า ซึ่งทำการ add component button ตรงนี้จะเขียนว่า ลงชื่อ ลงชื่อออก สีเราขอเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลบไอคอนออกเนาะ แล้วตรงนี้เราปิดทั้งหมดเลย แล้วเราจะเพิ่มในส่วนของลิงก์ไปที่หน้า Login ด้วยอีเมล และเพิ่ม more user login เป็น logout โอเค เสร็จสิ้น เดี๋ยวเราลองทำการ preview ดู ซึ่งในส่วนนี้ทุกคนจะต้องมี username และ password ในการเข้าสู่ระบบก่อนนะ ก็อย่าลืมไปเพิ่ม database หลังบ้านด้วยนะ ไม่งั้นจะไม่สามารถใช้งานได้นะทุกคน ซึ่งอันนี้เป็นชื่อผู้ใช้ เราจะลองพิมพ์ชื่อผู้ใช้ของเราลงไป แล้วกดเข้าสู่ระบบ นี่ ล็อกอินสำเร็จ ซึ่งการล็อกอินด้วย username สำเร็จนะทุกคน เดี๋ยวลองออกจากระบบ แล้วลองไปล็อกอินด้วยอีเมลดู อันนี้เป็นหน้าอีเมลนะ เรายังไม่ได้ทำการเปลี่ยนชื่อที่เป็นลายน้ำด้านล่าง โอเค พิมพ์รหัสผ่าน นี้ใช้อีเมลนะ อ่า เข้าสู่ระบบให้ดูไปเลย ซึ่งก็ล็อกอินผ่านและสำเร็จด้วย ก็จะมาในหน้านี้ ซึ่งถ้าล็อกอินไม่สำเร็จหรือไม่มีชื่อผู้ใช้อยู่ในระบบ จะมี pop-up ขึ้นมากลางจอว่าให้เราทำการใส่ username อีเมล หรือ password เนี่ยให้ถูกต้อง ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมทุกคน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา และพบกับเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคน วันนี้คิวขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย